เอาซ้ายโอ้ยเลงไว้นานแล้วครับลูกนี้ <laughs> โอ้โหยิ้มอีกแล้ว <laughs> เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในศึก มวยมันส์สนั่นเมืองครับที่เวทีมวยรังสิตนะฝ่ายแดงนี่เพชรเทวดาครับ ยอดมวยกตัญญูนะนักมวยกตัญญูครับตัวนี้ครับปะทะกับปกรณ์ชัยนะเปิดมายกสามเลยครับพวกนี้ กระดูกมวยชื่อมวยนี่ ปกรณ์ชัยน้ำเงินดูดีกว่าครับ โอ้ยแทงขวา แต่เพชรเทวดานี่ เป็นมวยที่ขยันซ้อมครับ กตัญญูด้วยเสี่ยโบ๊ทเองยังชอบเลยครับตัวนี้ครับหันล่างไปหันล่างไป โอ้ยซ้ายแหมขวากับซ้ายครับพวกนี้ฮะ เข้าทางมามีหล่นแน่ฮะไม่ต้องห่วงหันล่างไป จับโอ้ยหัวซ้ายขวาดไม่ลงครับ เพชรเทวดาไปเดินออกแทงขวาไป เคาะล่างไปครับ ต่อยหมัดดึงมาซ้าย เคาะไป เคาะไป โอ้ยซ้ายโอ้ยสองซ้าย หันล่างไป หันล่างไป โอ้ยซ้าย โอ้ขวางหน้าได้ตีไปขวางหน้าได้ โอ้ยขวาด <laughs> ไม่หล่นนะ โอ้กองบังด้วย ซ้ายซ้ายคืน เอาไง ตีไปตีได้ไหม โอ้ดูไม่ออกไม่หนักไม่แรงเลยครับเขาเหมือนเขี่ยเคาะอะไรก็ไม่รู้ หมดไปตีไป หัวขวาไปเออออกหนักๆแรงๆ ซ้ายหลุดโดนขวา ยิ้มอีกแล้วต่อยไปยิ้มไปครับตัวนี้ครับปกรณ์ชัย โอ้ยบวกหมัดบวกศอกมาดิหมดยกสามครับ เอาละมาชมต่อยกสี่ครับตอนนี้ปกรณ์ชัยต่อยประมาณสองช่วงตัวนะ ต้องเร่งต้องเร่งกว่านี้ครับ แต่เทวดาครับ หมดขวาไปครับ ผู้ชายดูขวานนะจะโหนครับ โอ้ยแทงขวาครับ ดีไป นี่โดนเหลี่ยมดึงมา หน้าทิ่มไปเลย ขวาไป โอ้ต้องเร่งกว่านี้ แทงไว้ครับเอาในแทงไว้ ตี กดไว้ยัดไว้เออขึ้นคอได้ยัดไว้ โอ้ยโดนดันแทงลูกนี้ครับ เสียหายเลยครับ ขวายา ออกไม่ต่อเนื่องด้วยครับเออขวาไป เออหวดหนักๆแรงๆเออหวดไป อ่า มวยยอดกตัญญูครับ หวดไปดิเออหวดไป ขวางหน้าแทงโอ้ยโดนล็อกโดนโอ้ยปกรณ์ชัยล็อก อืมมุมแดงพี่เลี้ยงบอกว่าเอาหนักๆแรงๆ หนักๆแรงๆโอ้โหหลุดไปโดนซ้ายไอ้ ยังไงครับหวดไป ขวาไป ล่างครับ เสียส่งยิ้มอีกแล้ว วันนี้ยิ้มอย่างเดียวครับปกรณ์ชัย อืมหวดขวาไป หวดขวาไป เอาซ้ายโอ้ยเล็งไว้นานแล้วครับลูกนี้ <laughs> โอ้ยิ้มอีกแล้ว ขวาหลุดโดนซ้ายโอ้ย ตีใหญ่ หมดยกที่สี่ครับ มาครับยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมา โอ้ยหัวขวา โอ้ยขวาไป ต้องออกเน้นๆต้องหนักแรงๆครับ ไปออกยั้งๆไม่ได้นะ ตีใหญ่ อืมขวาไป ออกอีกครับ ไปเออออกทีนี้ โอ้โหความเป็นมวยชัดเจนครับ โอ้ดูรู้เลยครับกระดูก กระดูกดีกว่าครับปกรณ์ชัย
สี่สิบสี่สิบห้านี่เสมอขวาสองครั้ง ต่างยกก็ต้องมาทั้งครั้งมาแล้วมา
<laughs> เดินเตะตูดเลย รอระฆังครับ เงียบแล้วตอนนี้รอระฆัง เรียบร้อยครับมอบครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห กระดูกครับสู้ไม่ได้ครับ แพ้กระดูก <coughs> แล้วก็เดี๋ยวมารอดูการชูมือครับ บาทคะแนนไปสุดท้ายครับแน่นอนครับน้ำเงินครับปกรณ์ชัยครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรเทวดาไปได้นะ โอ้ กระดูกสู้ไม่ได้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ